รางวัลดีเด่น ประเภท ผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน อาคารควบคุม คุณชัยฤทธิ์ ปานอุทัย ผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรม บริษัท CP พาซ่าจำกัด อาคารฟอร์จูน ส่วนพาซ่า คุณชัยฤทธิ์ ปานอุทัย เป็นผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ที่ผลักดันให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานในหน่วยงาน โดยใช้เทคนิค 3 มองหา ได้แก่ มองหาเพื่อปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้น มองหาอุปกรณ์เสริม มาใส่เพื่อให้เกิดการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ มองหาของเหลือทิ้ง มาหมุนวนใช้ และเป็นตัวอย่างที่ดีในภาพลักษณ์ของมิสเตอร์ประหยัด โดยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กิจกรรมด้านพลังงานอย่างจริงจัง ประสานงานกับผู้บริหารและพนักงานทุกระดับ แสดงแนวโน้มการใช้พลังงานให้พนักงานทุกคนทราบ ด้วยการประชาสัมพันธ์ในหลายรูปแบบอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังได้รับเชิญเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ให้แก่นักศึกษาระดับปริญญาโท หน่วยงานภายนอก และบุคคลทั่วไป รวมถึงศึกษาค้นคว้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ ด้านการอนุรักษ์พลังงาน และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในหน่วยงานได้อย่างสัมฤทธิ์ผลมากมายอีกด้วย